ครับวันนี้เราจะมาเรียนภาษา
ครับวันนี้เราก็มา อังกฤษ
กันครับ
กันครับ
In the morning.
ช่วงเวลาเช้าครับ
In the
วัด
afternoon.
ช่วงเวลากลางวัน
In the evening.
ช่วงเวลาเย็น
At noon.
เวลาเที่ยงวัน
At night.
เวลากลางคืน
At midnight.
เวลาเที่ยงคืน I get up.
ฉันตื่นนอน
I have lunch.
ฉันทานอาหารกลางวัน
I read a book.
ฉันอ่านหนังสือ
Go to the school.
ฉันไป
ยากมาก
โรงเรียน
I have dinner.
ฉันทานอาหารเย็น
I go to bed.
ฉันเข้านอน Classroom แปลว่าห้องเรียนครับ
ให้บอก Library
แปลว่า
ห้องสมุด
ครับ
ครับ
Teacher room แปลว่าห้องพักครู